สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze Garage แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่จากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เอาไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตและรีวิวล่าสุดที่เราจะนำมาเสนอให้คุณได้รับชมทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Xpander รถ crossover MPV ที่เป็นที่นิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถครอบครัวยอดนิยมที่ยังคงได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้า Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ถูกออกแบบให้ดุดันและล้ำสมัย กันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายคมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่ยกสูงทำให้ดูทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาดใหม่ที่ช่วยเสริมบุคลิกความพรีเมียม และด้านท้ายยังมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบรูปตัว L ที่โดดเด่นเห็นชัดในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความหรูหราและความกว้างขวาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งนั่งสบายและรองรับการเดินทางไกล แถวที่ สอง และ สาม สามารถพับปรับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยให้ทุกการเดินทางสนุกยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลที่กระจายความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่งตอบโจทย์การใช้งานครอบครัว ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อให้ทั้งประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดที่ตอบสนองดีขึ้น เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงเพื่อให้การเกาะถนนและความมั่นคงดีขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมือง เสริมด้วยความสูงใต้ท้องรถที่ทำให้มั่นใจเมื่อต้องขับผ่านเส้นทางขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองภาพรอบทิศทางช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนการชนด้านหน้าทั้งหมดนี้เป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับผู้ขับและผู้โดยสารอย่างเต็มที่ อีกหนึ่งความพิเศษคือความเงียบภายในห้องโดยสารที่ถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการเก็บเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ส่งผลให้บรรยากาศการเดินทางผ่อนคลายและสะดวกสบาย เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานแบบครอบครัวหรือการเดินทางไกล โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Xpander ถือเป็นรถ MPV Crossover ที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์ทันสมัยภายในกว้างขวางสมรรถนะดี และฟีเจอร์ความปลอดภัยครบถ้วนหากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้อเนกประสงค์รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือการรีวิว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Xpander จาก AutoCraze Garage หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตด้านยานยนต์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า